อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการเวทีธรรมกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกวันหนึ่งครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่วัดยานนาวาเขตสาทรกรุงเทพมหานครครับ ซึ่งที่วัดยานนาวาแห่งนี้นะครับณปัจจุบันนี้ก็มีกิจกรรมหลายสิ่งหลายอย่างในการที่เผยแผ่พระพุทธศาสนา ก็คือมีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานเป็นการถาวรนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมหลายท่านคงได้ทราบข่าวคราวแล้ว ก็คงได้มีโอกาสมาการนมัสการหรือถวายสักการะพระบรมสารีริกธาตุครับแล้วก็จะยังเปิดโอกาสให้กับพุทธศาสนิกชนนั้น ได้มีโอกาสในการที่จะ กราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุเรื่อยไปนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้มาก็ขอเชิญชวนนะครับ ท่านผู้ชมครับ กิจกรรมหนึ่งที่ผมจะต้องพูดถึงในเรื่องของพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะในช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงของวันอาสาฬหบูชา และก็เป็นช่วงของเทศกาลเข้าพรรษาครับ สิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของการเผยแผ่พระพุทธศาสนา เนื่องจากว่าวันอาสาฬหบูชานั้นเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงวางหลักการในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ก็คือได้ทรงประกาศทางสายกลาง เรียกว่าอริยมรรคมีองค์8ครับ เพราะฉะนั้นเมื่อพระพุทธศาสนามายังประเทศไทยมีพระธรรมทูตได้มาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศไทย เมื่อประเทศไทยมีพระพุทธศาสนาที่เจริญมั่นคงแล้ว ก็ได้ส่งพระธรรมทูตจากประเทศไทยนั้นไปเผยแผ่ในต่างประเทศด้วยเช่นกันครับ ซึ่งพระเถระที่มีบทบาทสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศและทำมาเป็นระยะเวลายาวนาน แล้วก็เป็นที่ยอมรับกับสังคมไทยแล้วก็สังคมโลกโดยทั่วไปครับ ท่านได้ทำบทบาทนี้มานานแล้วนะครับ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิรญาณซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดยานนาวา เขตสาทรกรุงเทพมหานคร และเป็นกรรมการมหาเถรสมาคมครับ ขอกราบนมัสการครับพระเดชพระคุณครับ และอีกท่านหนึ่งครับ ท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเลขาธิการมหาเถรสมาคมครับ ท่านดร.อำนาจบัวสิริครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับครับ
สวัสดีครับ
ในฐานะผู้แทนของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็ต้องขออนุญาตนั่งใกล้เคียงกับพระเดชพระคุณในลักษณะนี้นะครับ เพื่อเป็นการสะดวกต้องขออนุญาตนะครับผมครับ
เจพร เจพร
ต้องขออนุญาตพระเดชพระคุณในเรื่องประเด็นของพระธรรมทูต พระธรรมทูตนั้นมีความสำคัญและมีความเป็นมาอย่างไรครับ พระเดชพระคุณครับ
พระธรรมทูต ในตอนแรกเนี่ย เป็นการไปโดย การนิมนต์ของ ชาวไทยหรือพุทธหรือชาวพุทธ
ครับก็คือญาติโยมนิมนต์ไป
เจพร
ครับ
ทีนี้เมื่อไปถึงก็ ไม่ทราบจะให้ท่านพักที่ไหน จะพักที่บ้านก็คงอยู่ไม่ได้นาน จะไปเช่าโรงแรมอยู่ ก็ไม่ได้นานเพราะฉะนั้นจึงคิดว่าจะทำอย่างไร
ครับ
ก็เกิดขึ้น ในรูปของ ตั้งเป็น ศูนย์ เรียกว่า เขาใช้คำภาษาอังกฤษว่า Thai Buddhist Center ขึ้นในที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ในที่ไหนแต่ก็ตาม
ครับ
แต่ว่าในรูปของวัดก็มี ที่วัดไทยพุทธคยาที่อินเดีย แล้วก็วัดพุทธประทีปที่ลอนดอนเป็นต้น
ครับ
นี้ความต้องการของคนยังต้องการมากกว่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทั่วยุโรปโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกา ก็มีความดำริว่าเราจะสามารถสร้างวัดได้หรือเปล่า ในระยะแรกๆก็บอกว่าไม่ได้เพราะว่า พระไม่สามารถจะไปอยู่ถาวรได้เนื่องจากไม่มี immigrant visa
ครับ
พอต่อมาในระยะหลัง ปรากฏว่า เป็นช่วงที่มาได้เดินทางไปเพราะว่า เกิดขึ้นมีปัญหาเกิดขึ้นที่นิวยอร์กมีปัญหาเกิดขึ้นที่ลอสแอนเจลิสมีปัญหาทั่วไปเลยในลักษณะอย่างเดียวกันเนี่ย
ครับ อืม
เป็นการไป หาเงินในลักษณะที่ไม่เหมาะไม่ควรเอามาทำเรื่องวัดแล้วก็เป็นลักษณะเป็นธุรกิจทางศาสนาไป
ครับ
ก็ มีปัญหาเกิดขึ้น ท่านเจ้าคุณ พรหมคุณาภรณ์เมื่อตอนที่ ยังดำรงสมณศักดิ์เป็นพระราชวรมุนี เดินทางไปสหรัฐอเมริกา ไล่เลี่ยกันกับอาตมาภาพ
ครับ
ในปี 2518 ท่านให้ความเห็นว่า คนที่มีศรัทธานับถือพระพุทธศาสนา แต่ถ้าขาดปัญญาเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความเสียหายได้ก็มีเรื่องทะเลาะกันมีปัญหาอย่างเกิดเรื่องความใจ
ครับ
บางครั้งบางคราวก็ ลาดล้วงมาถึง พระสงฆ์องค์เจ้าด้วย
ครับ
บางทีก็บอกว่าถ้าไม่พอใจก็บอกท่าน อยู่ไม่ได้นะท่านต้องกลับเมืองไทยนะอะไรของเนี้ย
อืมเป็นคำสั่งของโยม
เป็นคำสั่งทีนี้บางแห่งก็ ไปเปิดเป็นศูนย์ขึ้นเป็นวัดอะไรขึ้น ก็ ถืออำนาจถือก็เป็นเจ้าอาวาสเองของเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสพระนี่
เห็นความเป็นมากว่าจะมาเป็นพระธรรมทูตไทยในต่างแดนได้นี่ไม่ใช่เรื่องง่าย
ใช่ ลำบากอยู่คืองานที่ทำอยู่ในต่างประเทศนี่เป็นงานที่หนักหน่วงมาก แล้วก็ ยากกว่างานที่ทำอยู่ในเมืองไทยเพราะเมืองไทยนี่ทุกอย่างเอื้ออำนวยหมดเลยว่าจะเป็น
คุยกันก็รู้เรื่อง
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกนึกคิด
<chuckles> ครับ
อาหาร กฎหมายวัฒนธรรมประเพณีแต่เมืองนอกนี่มันมีหลากหลายหลายอย่างเช่นจะยกอย่างให้ฟัง
ครับ
ในบ้านเราเนี่ย
ครับ
มันเป็นเมืองอุ่นเมืองที่พุทธศาสนาปฏิฐาน
ครับ
เราเข้าพรรษาหน้าฝนหน้าฝนก็คือเดือนนี้เดือนนี้เนี่ยเราจะเข้าพรรษาตอนนี้
ครับผม ครับ
แต่ในสถานการณ์ตอนนี้มันหน้าร้อน ในยุโรปมันหน้าร้อน
อืม
ปรากฏว่าพระต้องเข้าพรรษาหน้าร้อน ไม่ใช่เข้าพรรษาหน้าฝน
อืม
ในพระวินัยบอกว่าที่ฤดูฝนแล้วตอนเดือนตุลาพฤศจิกายนออกเนี่ยเดือน 7
เพื่อที่ไม่ให้ไปเหยียบข้าวกล้าของชาวนาตาม
ใช่ไม่อยู่ ก็ให้ออกพรรษาเพื่อจาริกไปโปรดประชาชนแต่ในยุโรปอเมริกาปรากฏว่ามันเข้าหน้าหนาวแล้ว
ครับ กลับกัน <chuckles>
อีกหน่อยนึงก็สโนลงแล้ว
ไปไหนไม่ได้
ไปไหนไม่ได้เลย
<chuckles>
เอาไปมาก็เลยต้องไม่ได้ทั้งปีอย่างนี้เป็นต้น
อืม
ในเรื่องเครื่องนุ่งห่มก็เหมือนกัน เราจะทำยังไง ผ้าที่เราใช้เนี่ย ที่จีวรที่ใช้เนี่ยเป็นผ้าเมืองร้อนพอไปใช้ในเมืองหนาวเนี่ยมันไม่มีความหมายเลย ที่ถ้าเราจะไป ใช้ผ้า สักราชซึ่งตอนนั้นตอนมาพักอยู่ที่ลอนดอนเนี่ย หม่อมเอลิซาเบธ ได้ตัดท่านศรัทธามากเลยก็เห็นผ้าลำบาก ก็ตัดผ้าจีวรมาให้ท่านเอาผ้าสักราชมามันบิดไม่ได้มันหนา
ครับ
<laughs> โอ้
<laughs>
เอามาเป็นผ้าห่มได้
แม่
อ๋อ
ทีนี้เป็นต้น
ครับ
จะไปไหนมาไหนทีเราจะใช้ยังไงเหรอ มันหนาวมากเนี่ย จมูกเนี่ยหูเนี่ยไม่ใช่ของเรา
อืม
จะทำไง
<chuckles>
ก็จะใช้หมวกก็กลัวเขาจะว่า
ไม่ถ้า หนาวจนไม่มีความรู้สึกเลยใช่ไหม
ไม่รู้สึกเลย
อืม
ออกไปเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาสโนตกเนี่ยก็ ตอนแรกๆก็ชอบเราสโนตกแต่พอสักพักเนี่ยก็ไม่ไหวแล้วมันหนาวมาก ไปกวาดสโนถ้าไม่กวาดก็เดี๋ยวโยมมาวัดไม่ได้ ก็ไม่ต้องฉันน่ะ
ครับ
วันนั้นต้องกวาดออกไปวิ่งไปออกไปไปกวาด ประมาณสัก5 ทีมันไม่ไหวแล้วต้องรีบกวาดมาก็สู้กันอยู่เงี้ย
<chuckles> โอ้ชีวิต
เนี่ยคือสภาพของ แล้วก็ ญาติโยมที่ไปอยู่เมืองนอกเนี่ย ส่วนใหญ่ตอนแรกๆนี่ที่ไปเริ่มก่อร่างสร้างตัวใหม่ก็จะ
ครับ
เช่าโรงแรมเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่
ครับ
พอมีฐานะขึ้นก็จะไปซื้อบ้าน คนอื่นทั่วไปเห็นคนไทยที่เขาตั้งตัวได้ซื้อบ้านก็อยากจะมีบ้าง แต่การมีบ้านในเมืองนอกเนี่ยไม่ใช่ง่ายเลย
อืม
เพราะว่าตามกฎหมายเนี่ยคุณจะต้อง ตัดหญ้าต้องกวาดใบไม้ต้องทำความ สะอาดต้องดูแลบ้าน
ครับ
ถ้าไม่ดูแลไม่กวาด ใบไม้ไม่ตัดหญ้านี่ city เขาจะมาตัดให้
อืม
แล้วเก็บแพงด้วย
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นจะต้องดูแลที่นี่เป็นพระเนี่ย
ทำยังไง
จะทำยังไงไปตัดมันก็ผิดพระวินัยก็ต้องไปขอร้องให้
อืม
ชาวบ้านกรรมการวัด
ชาวบ้านญาติโยม
ที่เขามีเขาเป็นกรรมการวัดเนี่ยบ้านเขาก็
<laughs> มีภาระ
หนักเหมือนกันเพราะว่าไม่มีคนใช้มันต้องทำเอง บางทีที่วัดเนี่ย น้ำฝนรั่วลงมามันจะท่วมวัดทั่วนี้จะทำยังไง มันจะขึ้นมามันจะมาท่วมปลั๊กไฟแล้วจะอยู่ยังไง พระเราเพียงไม่กี่องค์สู้กับน้ำฝนสู้กับสโน ทำยังไงโทรไปหากรรมการวัดเขาบอกว่าบ้านผมกำลังจะท่วมเหมือนกัน
<chuckles>
นี่คือปัญหา
ครับ
ในต่างประเทศ
ครับ ครับ <chuckles> ถือว่า
เพราะฉะนั้น พระที่ไปอยู่ในต่างประเทศ มันหนักหน่วงมากที่ว่าเกี่ยวกับเรื่องเนี่ย การปฏิบัติสากิจนี่ว่าจะว่ากิจวัตรเรื่องทำวัดสวดมนต์ก็ต้องทำไม่ทำ มันก็ไม่ได้เพราะว่าเราจะต้องเป็นแบบอย่างให้ญาติโยมได้เห็นการศึกษาการปฏิบัติ
ครับ
เราต้องให้ความอนุเคราะห์สงเคราะห์ คนทุกชั้นทุกชาติ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือแม้จะชาวพุทธนานาชาติไม่ว่าจะเป็น ลาวเขมรเวียดนามพวกไทยต่างๆที่ไปอยู่ในต่างประเทศเขาก็ต้องการที่จะมา
อื ม
ให้เราเนี่ยให้อนุเคราะห์สงเคราะห์เขา
ครับ คงจะต้องย้อนมาถึงเรื่องบทบาทของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติที่มีส่วนในการส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรม ของคณะสงฆ์โดยเฉพาะในเรื่องของพระธรรมทูตเนี่ยปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
โดย <coughs> หน้าที่ของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ เกี่ยวกับบทบาทของพระธรรมทูตที่พระเดชพระคุณได้ เล่าให้พวกเราได้ฟังไว้แล้วเนี่ย ในฐานะที่เป็นส่วนราชการ
ครับ
ที่ให้ความอุปถัมภ์ต่อ การดำเนินงานของคณะสงฆ์นะครับบทบาทของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติตอนนี้ก็ทำอยู่ 2-3 อย่างเกี่ยวกับพระธรรมทูตที่ไปในต่างประเทศ
ครับ
คือบทบาทที่1เนี่ยก็คือให้การอุปถัมภ์นะครับอย่างเรื่องที่พระเดชพระคุณเล่าให้ฟังว่าเราจะต้องเตรียมพระให้มีความพร้อมยังไง สำหรับไปอยู่ประเทศต่างๆความแตกต่างในเรื่องกฎหมายในเรื่องความเป็นอยู่ในเรื่องอาหารต่างๆนี่ต้องเตรียมพร้อมอันนี้เราก็ โดยมหาเถรสมาคมเองก็ไว้วางใจให้กับมหาวิทยาลัยสงฆ์
ครับ
นะครับโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเนี่ยก็ให้จัดหลักสูตรขึ้นร่วมกับทางสมัชชาเราก็ถวายเงินงบประมาณอุปถัมภ์
อืม
นะครับจากรัฐบาลไป
ครับ
ช่วยในการ ถวายความรู้พระที่จะเตรียมตัวไปต่างประเทศเนี่ยทุกปีนะครับในขณะเดียวกัน <coughs> ทางมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็ให้ถวายงบประมาณไปอันนี้เป็นบทบาทอันที่1บทบาทที่2เนี่ยเราก็ได้ไปเยี่ยมเยียนดูว่าความเป็นอยู่ท่านเป็นอย่างไร
ครับ
เพื่อที่ วัดทั้งหมดในต่างประเทศขณะนี้มีประมาณ210วัดนะครับที่อยู่ภายใต้การดูแลของมหาเถรสมาคมโดยมีสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยทำหน้าที่ให้เนี่ย
อืมเยอะเหมือนกันนะครับ ครับ
เราก็จะจัดสรรงบประมาณ งบโดยงบประมาณของ เมื่อเทียบเป็นเงินไทยกับเงินต่างประเทศเนี่ยเรามันน้อย <laughs> เราก็จะจัดได้ปีหนึ่งก็ประมาณ60
<chuckles> ครับ
วัด
ครับ
นะฮะจาก200กว่าวัดเนี่ยก็จะหมุนเวียนไปนะครับอันนี้บทบาทที่2เนี่ยที่เราถวายงบประมาณตามส่วน
ครับ
บางวัดที่เราสามารถจะจัดงบไป ช่วยในเรื่องของการก่อสร้างเสนาสนะได้เนี่ยก็ทำอย่างจำกัดเหมือนกัน นะครับก็ช่วยไปอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องกิจกรรมนะฮะเรื่องที่3เนี่ยเราก็แบ่งเป็นเรื่องกิจกรรมที่พระธรรมทูตนะครับได้ไปเผยแผ่ได้ไปจัดทำที่นู่นนะครับโดย
อืม ครับ
บท กิจกรรมที่1เนี่ยก็คือเรื่องของ การปฏิบัติศาสนกิจทั่วไปเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของท่านอยู่แล้ว
ครับ
บทบาทที่เรากำลังส่งเสริมอยู่ก็คือบทบาทในเรื่องของการเปิดสนามสอบ ธรรมศึกษานะครับให้กับคนไทยหรือผู้ที่สนใจจะเรียนธรรมศึกษานะครับไปเปิดทุกปี
อืม ครับ
นะครับ ก็มีพระเดชพระคุณก็ไปเป็นประธานสอบอยู่บางครั้งนะฮะไม่นอกเหนือจากการไปประชุมเป็นประจำปีอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็มีตอนนี้ก็ขยายไปทั้งยุโรปนะครับทั้ง <coughs> ในเอเชียนี่ก็มีเป็นประจำทั้งสิงคโปร์นะครับทั้งมาเลเซียทั้งฮ่องกงอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เปิดสนามสอบธรรมซึ่งเราจะเปิดหลังจากที่มีสอบสนามหลวง ทำสนามหลวงแล้วบาลีนี่เรายังไม่ได้เปิดนะครับ
อืม
บทบาทอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่เรากำลังจะส่งเสริมต่อไปแล้วก็คุยกันในที่ประชุมนะครับหลายๆทั้งที่ยุโรปทั้งที่อเมริกาก็คือว่า
ครับ
ทำอย่างไรเนี่ยที่จะให้พระธรรมทูตเราเนี่ยสามารถจะเผยแผ่ไปสู่ เจ้าของประเทศได้
อืมหมายถึงเข้าสู่จิตวิญญาณของชนพื้นเมืองเขาให้ได้
นะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญอย่างที่ ถูกต้องครับอย่างที่พระเดชพระคุณเล่าให้ฟังเนี่ย ใครจะดูแลว่าตั้งวัดเสร็จแล้วนะแล้วคนไทยเองเนี่ยบางทีก็โยกย้ายไป
ครับ
ในการเรื่องของการทำมาหากินเนี่ยบางทีก็ย้ายรัฐไปคนก็น้อยลงไปแต่นี้แล้วใครล่ะวัดเนี่ยตั้งไว้แล้วใครจะดูแลต่อเพราะฉะนั้นสิ่งที่ก็คิดว่าคนที่เป็นเจ้าของประเทศน่าจะดูแลได้ดีเพราะฉะนั้นเราจะต้องเผยแผ่ไปสู่เขาด้วย
อืม <chuckles> ครับ อืม
นะครับอันนี้ก็คือเรื่องใหญ่ที่จะทำยังไงมันก็ต่อเนื่องมานะครับจนบทบาทสำคัญประการหลังสุดเลยเนี่ยที่มีการประชุมกันทั้งที่ออสเตรเลียที่ยุโรปนะครับแล้วก็มาที่อเมริกาเนี่ยก็คือ
ครับ
ทางพระธรรมทูตเองก็เรียกร้องว่า เมื่อไหร่เราจะรวมตัวกันนะฮะที่จะจัดทำแผนในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศอย่างแท้จริง
อืม
เพราะเท่าที่เป็นอยู่อย่างฟังที่พระเดชพระคุณได้เล่าให้ฟังเนี่ยคือไปกันเหมือนกับพระท่านเก่งอ่ะท่านก็ไป
ครับ
แล้วท่านก็ไปดูกันแล้วก็มีสมัชชาคอยดูแล
อืมแล้วแต่ความสามารถของแต่ละบุคคลไป
แต่นี่ถามว่า สมัชชาเองเนี่ยก็ได้มีการประชุมกันนะครับแล้วก็บอกว่าจะทำอะไรยังไงยังไงกันเนี่ยแต่ว่าการอุดหนุนทำยังไง
ครับ
เพราะว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องแผนเนี่ยมันจะต้องมีการอุดหนุนจากรัฐบาลด้วย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็คงถึงเวลานะครับตอนนี้ได้ปรึกษาพระเดชพระคุณไว้ว่า เราคงจะต้องมาทำแผนให้เป็นระบบนะครับว่าเราจะทำยังไงบ้างอย่างเช่นการขยายวัดเนี่ย มันเหมาะสมไหมปีหนึ่งเนี่ยจะทำเท่าไหร่ทำได้หรือไม่ได้อย่างไรแล้วจะอุดหนุนกันในเรื่องของอะไรบ้างนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องกิจกรรมไม่ว่าเรื่องของการก่อสร้างอะไรต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งขณะนี้มีหลายวัดที่ประสบปัญหาอยู่
ครับ
แล้วก็ฟังจากพระเดชพระคุณเล่าตอนเดินทางได้เป็นลูกศิษย์ติดตามท่านไปเนี่ยนะก็พบว่า
ครับ
วัดไทยเป็นหนี้เยอะนะ
อืม
ในขณะที่ว่าพอสร้างวัดแล้วเนี่ยยังใช้เขาไม่หมด
ครับ
โครงการเผยแผ่พุทธศาสนาในต่างประเทศเนี่ย ไม่ใช่พุทธศาสนาอย่างเดียว
อืม
มันไปทั้งหมดทั้งระบบวัฒนธรรมเพณีอะไรต่างๆเนี่ย
วัฒนธรรมประเพณีอะไร ครับความเป็นไทยเอาไปด้วย
ภาษาศิลปะมันไปด้วยกันหมดเลย
ครับ
วัดจะเป็นศูนย์รวมของชุมชนไทยในต่างแดน บางทีเนี่ยพอเราไปอยู่นั่นจริงเนอะลืมหมดเลยนะลืมความเป็น คริสต์เป็นอิสลามเลยไปอยู่ด้วยกันหมดเลย
อืม ครับ <chuckles>
เนี่ยคือมันก็ดีอย่างหนึ่ง
คือความเป็นไทย
ความเป็นไทยเนี่ย
ครับ
พอไปถึงแล้วก็เราก็เลยพูดถึงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไปเลย เด็กที่เขาเกิดที่นั่น มันเป็นถ้าอยู่อเมริกาก็เป็น American citizen แล้วถ้าเขาไปอยู่ประเทศไหนเขาก็เป็นพลเมืองประเทศนั้น
ครับ
เขาสงสัยว่าทำไมต้องมาเรียนภาษาไทย
อืม
บางทีเราต้องใช้วิธีกุศโลบายว่าเนี่ย หนูเนี่ยเรียนภาษาเดียวไม่มีภาษาเดียวไม่พอนะภาษาอังกฤษเนี่ยไม่พอถ้าไปอยู่ฝรั่งเศสก็เรียนมีภาษาฝรั่งเศสอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีสองภาษาสามภาษายิ่งหลายภาษายิ่งดี
ครับ
ตอนแรกเด็กก็
ต่อต้าน
ไม่อยากจะพูดภาษาไทยไม่อยากจะ
ไม่ <chuckles>
เรียนภาษาไทยไม่อยากจะทานอาหารไทยไม่อยากเข้าตรงไทยก็
ครับ
ไม่อยากจะมาประเทศไทย เราต้องใส่สิ่งเหล่านี้เข้าไปบอกว่าประเทศไทยเนี่ย
อืม
เป็นประเทศเมืองพ่อเมืองแม่ของปู่ย่าตายายแล้วอะไรเนี่ยเผื่อบางที ถ้าเขาจะอยู่ในประเทศนั้นต่อไปอยู่ในอเมริกาเนี่ยก็ได้สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับสังคมวัฒนธรรมของเขาได้และสังคมชาวไทยชาวเทียเราก็ได้ ถ้าสมมติว่าเขาเติบโตขึ้นถ้าเขาจะ อยู่ต่อไปก็อยู่ได้แต่ถ้าเขา อยากจะตามพ่อแม่กลับเมืองไทย
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่ในพ่อแม่นะ
ก็ต้องกลับเมืองไทย
ตอนหนุ่มสาวนี่ก็อยากจะอยู่แต่พออายุมากขึ้นมากขึ้นนี่คิดถึงบ้านแล้ว
อเมริกา คิดถึง <chuckles>
จึงมีคำกล่าวกันว่าบอกคนไทยนี่บอก พอเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ค่อยอยู่หนุ่มสาวไปทำงานเป็นอะไรอยู่ต่างประเทศแต่พอจะตายก็มาตายเมืองไทย
<chuckles>
นี่คนนี้เขาพูดอย่างนี้
ครับ
คนไทยไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหน จิตใจเขายังมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อยู่ถ้าเราได้มีสิ่งเหล่านี้อยู่
ครับ ครับครับ
อย่างชาวต่างชาติเนี่ยมาเมืองไทยนะรู้จักเมืองไทยจากวัดไทยในต่างประเทศมากนะครับแล้วก็พอมาเรียนรู้ปั๊บเนี่ยก็อยากมาเมืองไทยอันนี้เป็นถือว่าเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติมาก
อืม ครับอยากให้ท่านผอ.ได้สรุปสักนิดหนึ่งก่อนที่จะจบรายการนะครับ การไปครั้งนี้เดินทางไปอเมริกาครั้งนี้เนี่ยได้อะไรกลับมาบอกกับชาวไทยว่าพระสงฆ์ท่านไปอยู่ที่นั่นเป็นอย่างไรบ้าง
โอ้หลายอย่างนะไปแล้วหนึ่งเนี่ยไปเห็น สภาพที่วัดพระไทยที่ไป ปฏิบัติงานในต่างประเทศด้วยความอุตสาหะเนี่ยน่าเห็นใจมาก อย่างวัดที่ไปเนี่ยซาเลนาเนี่ยนะฮะวัดวิเทศธรรมรังสีเนี่ยอยู่กลางทุ่งเลย
ครับ
ที่รัฐวิชิตาเนี่ยเป็นรัฐในการผลิตเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของอเมริกาเลยนะ เดินทางไปต้องถามพระเดชพระคุณ 2-3 ชั่วโมงในระยะทางเนี่ยมีแต่ท้องนาท้องไร่ทั้งนั้นเลย นะครับยาวผมแล้วก็มีวัดเนี่ยไปตั้งวัดไทยเนี่ยไปตั้งอยู่กลางท้องนาเนี่ยนะครับเพื่อดูแลคนไทยแล้วนั้นก็จะมีคนจากประเทศลาวนะมีเวียดนามมาขึ้นวัดไทยมากมายไม่น่าเชื่อว่าท่านจะเก่งถึงขนาดที่จะไปตั้งวัดอยู่ได้แล้วก็ อีกประการหนึ่งที่น่ายกย่องนับถือความสามารถของพระธรรมทูตไทยนะฮะที่ไปบุกเบิกแล้วไปอยู่ที่นั่นเนี่ย เราจะเห็นว่าคนไทยไปทำงานเนี่ยทั้งชีวิตเนี่ย ได้บ้านได้เงินมาก้อนกลับมาอยู่เมืองไทย แม้แต่พระไทยไปอยู่แต่ละแห่งเนี่ย สามารถจะให้ชาวบ้านเข้ามาช่วยดู สร้างเป็นวัดเนี่ยที่เนี่ยโอ้โหอย่างที่ซาไลนานี่ต้อง60 กว่าเอเคอร์นะพระเดชพระคุณ ทั้งผืนนะใหญ่นะท่านทำได้อย่างไรอันนี้ต้องดูนะอย่างของพระเดชพระคุณที่ไปทำที่บอสตันก็ดีเนี่ยโอ้โหไปดูแล้วไม่น่าเชื่อว่าแต่แรกก็นึกว่าเป็นบ้านหลังหนึ่งแล้วก็มีที่รอบๆไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โห
175 ไร่
เป็น100 กว่าเอเคอร์เนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะผมไปเดินสำรวจดูเนี่ยเหนื่อยแล้วไปเดินรอบออกมาเนี่ยแล้วก็ดีมาก
ครับ ครับ
อันนี้นี่คือส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นศักยภาพของพระไทยที่ไปนะครับแล้วก็
ครับ
ที่พระเดชพระคุณเล่ามาทั้งหมดผมคงไม่พูดซ้ำนะฮะว่า ลำบากยังไงที่ไปอยู่นะครับแล้วก็
ครับ
ประโยชน์ที่ประเทศไทยจะได้รับเนี่ยไม่ใช่ธรรมดามันแฝงอยู่มากมายหลายอย่าง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ขนบธรรมเนียมประเพณีที่ทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยเขารู้จักประเทศไทยแล้วก็หันมาให้ความเคารพนับถือประเทศไทยรวมทั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยเพราะว่าพระไทยได้โอกาสไปเผยแพร่อีกสิ่งหนึ่งที่หวังอย่างมากเลยนะครับว่า
ครับ
ตอนนี้เนี่ยชาวต่างชาติหันมาสนใจพระพุทธศาสนามาก แม้กระทั่ง ในยุโรปนะครับหรือในออสเตรเลียเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่พลิกผันนะครับปีนี้ที่ไปเนี่ย คือเขายอมให้มีการสอนศาสนาในโรงเรียนได้
คงต้องขออนุญาตให้พระเดชพระคุณได้สรุปช่วงท้ายสักนิดหนึ่งเพื่อฝากหลักธรรมเป็นคติเตือนใจให้กับพุทธศาสนิกชนที่ชมรายการอยู่ครับ
จำพรคือ เนื่องในวัน อาสาฬหบูชาที่จะเวียนมาถึง ในวันที่ 17 แล้วก็วันที่ 18 ก็เป็นวันเข้าพรรษา ชาวพุทธเรา ก็จะ รำลึกนึกถึงคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ผู้ ทรงเปี่ยมด้วยพระปัญญาคุณ พระบริสุทธิคุณและพระมหากรุณาคุณ ได้บำเพ็ญประโยชน์ยิ่งใหญ่ต่อ พุทธศาสนิกชนและ ชาวโลก สิ่งที่พวกเราควรจะ น้อมระลึกถึงพระองค์ท่าน ตอบแทนพระคุณท่านก็คือด้วยการ ตั้งใจประพฤติดีปฏิบัติชอบ ก็คือตั้งอยู่ในศีลห้านี่แหละที่เราคิดว่าเป็นของ พื้นเป็นของธรรมชาติเนี่ย แต่ว่าเราสามารถจะได้ผลได้อานิสงส์จากการปฏิบัติศีล แล้วก็สมาธิ แล้วก็ปัญญา นำเอามาใช้ เป็นปฏิบัติบูชา บำเพ็ญ ให้เกิดเป็นประโยชน์แก่ตนเอง ถ้าเรา มีศีล มีความเป็นปกติ ไม่ ทำให้คนอื่นเดือดร้อนไม่ทำให้ตนเองเดือดร้อนนี่ก็คือศีลเดือดร้อน ทางกายทางวาจา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องใดๆก็ตาม ในเรื่อง เบียดเบียนในเรื่องชีวิตในเรื่องทรัพย์สินในเรื่องสัจธรรม หรือในเรื่อง การไป เกี่ยวข้องกับ สิ่งเสพติด ปัญหาเรื่องคอร์รัปชันต่างๆเรื่องมอมเมาตนเองในสิ่งอบายมุขเสพติดเหล่านี้ เราก็จะ เป็น คนดี คือเป็นคนปกติเนี่ยไม่มีคนพิการเป็นคนปกติ
ครับ
นอกจากนั้นเราก็ยกตัวเองให้ขึ้นสู่ การปฏิบัติในทางจิตใจคือศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ภาวนาเนี่ยก็ปัญญาอันเดียวกัน
ครับ
เพื่อเป็นปฏิบัติบูชา และก็บรร อาสาฬหบูชาเนี่ยเราก็จะได้เข้าวัด ฟังปฏิบัติและฟังธรรมนำเอาธรรมะที่ พระเจ้าพระสงฆ์องค์เจ้าท่านสั่งสอนเทศนาเนี่ยมาปฏิบัติ ให้เกิดความดีงามเป็น เรียกว่าเป็นคนดีเป็นพลเมืองดีเป็นสาธารณชนที่ดีและเป็นพระสงฆ์นิกรที่ดี ถ้าทำดีอย่างนี้เราก็จะอยู่ในสังคมนี้ได้ ทุกวันนี้คนไทยเราจะมี ความคิดเห็นแตกต่างกัน มีความคิดเห็นขัดแย้งกัน ความคิดเห็นแตกต่างขัดแย้งนี่เป็นเรื่องธรรมดาแต่เราก็ควรจะใช้ปัญญาจึงจะไม่แตกแยก สถานการณ์ที่เป็นอยู่ขณะนี้มาจากหลายสาเหตุ เราจะพูดถึงในเรื่องเศรษฐกิจก็ถูกพูดอะไรก็ถูกเรื่องปัญหาที่มา ทั้งหมดนี้ก็ มันก็มาจาก ความโลภความโกรธความหลงตัณหามานะทิฏฐิที่เราก็รู้กันอยู่ในฐานะเป็นชาวพุทธมีปัญญาแล้วเราก็จะสามารถดำรงอยู่ในชีวิตเนี่ยอย่างเป็น คนดี ของชาติเป็นสามีดีของพระศาสนาเป็นพระสงฆ์นิกรที่ดีของพระซึ่ง ทุกภาคส่วนนี่ต้องการคนดีต้องการความดี บูชาคุณของ ชาติบูชาคุณของ พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือสานิกของแต่ละหรือศาสดาในแต่ละศาสนาและก็บูชา พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราก็จะเป็น อยู่เป็นสุขในสถานการณ์ปัจจุบันนี้เป็นพร
ครับต้องกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่ได้ให้ความรู้ในเรื่องของพระธรรมทูตแล้วก็ได้ให้หลักธรรมในการปฏิบัติตนในทางพระพุทธศาสนาเนื่องไว้ในวันอาสาฬหบูชามาณที่นี้ครับขอกราบขอบพระคุณครับ
เจริญพร
ครับต้องกราบขอบพระคุณท่านผอ.ด้วยนะครับที่เสียสละเวลานะครับขอบพระคุณครับ
ครับ ยินดีครับเจน
ครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชาครับเรามาร่วมกันในการที่ปฏิบัติตนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีนะครับกิจกรรมต่างๆที่วัดต่างๆได้จัดขึ้นนะครับไปร่วมกันนะครับทำบุญตักบาตรรักษาศีลปฏิบัติธรรมเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา นอกจากว่า เราจะทำเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแล้วสิ่งที่ได้ก็คือตัวเราเองครับและวันนี้เราได้ทราบการทำงานของพระธรรมทูตซึ่งเป็นบทเริ่มต้นของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่ได้รับสนองงานจาก องค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้วางรากฐานไว้พระธรรมทูตได้ทำงานแล้วนะครับ เราไปที่ไหนมีเจอพระสงฆ์ที่ไหนก็ชื่นใจนะครับนั่นคือบทบาทของพระธรรมทูตวันนี้วันอาสาฬหบูชาวันพรุ่งนี้วันเข้าพรรษาก็ถือโอกาสนี้นะครับในการเชิญชวนทุกท่านนะครับลดเลิกละอบายมุขในการที่จะรักษาตนเพื่อเป็นการรักษาสุขภาพกายสุขภาพจิตของเราด้วยครับวันนี้ เวทีธรรมหมดเวลาลงแล้วครับผมสมหมายสุภาษิตพร้อมทั้งทีมงานจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยคงต้องลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้าครับสวัสดีครับ